ฝังเข็มมีผลกับน้ำนมไหมคะ ตอนตอนตอนนี้นมไม่ไหลเลย ฝังเข็มไม่มีผลนะคะ ต่อการ ไหลของน้ำนม เพราะว่าฝังเข็มเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการฝังที่แนะนำในคุณแม่ให้นมด้วยซ้ำไม่มีผลต่อการไหลของน้ำนมค่ะ แต่สิ่งที่ถ้าเราหลังคลอดแล้วฝังเข็มน้ำนมไม่ไหลเนี่ยมันมาจากการที่เราไม่ถูกกระตุ้นเต้านม เต้านมไม่ถูกกระตุ้นดีค่ะเออการถูกกระตุ้นก็คือการให้ลูกดูดดูดบ่อยๆเลยนะคะวันละแปดรอบ หรือการปั๊มนมวันละแปดรอบในช่วงแรกของหลังคลอด ต้องดูดถูกวิธีและปั๊มถูกวิธีด้วยนะคะ น้ำนมก็จะมาค่ะ ถามว่าคุณแม่ที่มีความปกติน้ำนมไม่ไหลมีไหมมีค่ะ แต่ว่าเจอน้อยมากค่ะ มันเกิดจากตรงที่คุณแม่ที่มีความปกติของฮอร์โมนนะคะ ในเอ่อ เอ่อเกิดในคุณแม่ที่มีลักษณะเหมือนคนผู้ชายอะค่ะ ที่แบบ เป็นโรคที่มันฮอร์โมนเพศผิดปกตินะคะ เขาจะมีลักษณะเหมือนผู้ชายคือมีขนเยอะนะคะ เต้าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆแบบ ไม่มีเนื้อนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งยิ่งตอนที่ตั้งครรภ์แล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ มีผลต่อการสร้างน้ำนมนะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วผู้หญิงทั่วทั่วไปเนี่ยปกติแล้วก็คือจะมีการสร้างน้ำนมนะคะ แต่พอพูดใต้เต้าเล็กคนบางคนเต้าเล็กจะกังวลว่าเป็นเพราะหนูเต้าเล็กหรือเปล่าไม่มีน้ำนม อาจจะบอกว่าถ้าเป็นฮอร์โมนปกติเต้าเล็กเต้าใหญ่ไม่มีผลนะคะ ต่อการสร้างน้ำนม แต่การเปลี่ยนแปลงของเต้านมมีผลนะคะ ต่อการสร้างน้ำนมค่ะอ่า